สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พลอยอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูม Kitsadagoodcar เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้มาช่วงบ่ายนะคะ บ่ายสองครึ่งแล้วเนาะใครเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะพลอยจะพาไปดูกระบะไททันพันดุแต่ราคาไม่ดุอย่างที่คิดค่ะ ลูกค้าผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ
เต็นท์อยู่ที่ไหนบอกหน่อย
โชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะ ลูกค้าตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะสำหรับลูกค้าที่มาไม่ถูกนะคะ โทรสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ อ่าใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลย กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ อันนี้ติดต่อพอได้โดยตรงเลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า แปด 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 เก้า นะคะ คันนี้นะลูกค้า ด้านหลังพลอยนะคะ เป็น Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบเก้า สีดำนะคะ เป็นตัว GLX นะลูกค้าบอกเลยว่าตัวท็อปสุดเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะลูกค้า รถสวยมากหน้าใหม่ Minor Change แล้วนะคะ ให้พี่ตากล้องดูกระจังหน้าได้เลย กระจังหน้าสวยมากนะลูกค้า มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟหน้าก็โฉบเฉี่ยวใหญ่มากเลยนะคะ นี่เลย คันนี้ราคานะคะ เปิดอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้า ผ่อนเพียง เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ บอกแล้วบอกเลยว่าผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวไล่มาดูเรื่อยๆเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นแม็กแท้จากศูนย์มิตซูเหมือนกันนะลูกค้า แม็กยังอยู่นะคะ แม็กเดิมเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่ารถเดิมๆ ออกห้างป้ายแดงมานะ รถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะคะอ่าไล่เข้ามาเรื่อยเลยนะคะ ด้ามจับประตูของเขานะลูกค้าคันนี้นะ ก็จะเป็นสีค่ะและสีสีดำด้านเนาะ ก็ดูอันนี้ขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่เลย คันนี้เป็น cab เป็น smart cab เดี๋ยวเปิด cab ให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวเปิด cab ให้ดูก่อนนะคะ โอ้ย อ่ะคันนี้เป็น smart cab นะลูกค้าสามารถเปิด cab ได้นะคะ ไม่ไม่จำเป็นถ้าเป็นรถปีเก่าอ่ะเนาะจะต้องแบบว่าพับเบาะลงแล้วขึ้นทางนี้เนาะขึ้นทางคนนั่งอย่างนี้นะคะลำบากนะลูกค้าไม่เป็นไรอันนี้นะคะ เป็น smart cab สามารถเปิด cab ได้นะคะ ด้านหลังใส่ของได้เลย อ่าไล่เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าไฟท้ายใหม่เหมือนกันนะ ไฟท้ายใหม่นะคะไฟได้ไฟใหม่ด้วยนะคะคันนี้นะ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกห้างป้ายแดงมานะคะ พื้นที่แคบนิดนึงนะลูกค้าวันนี้รถเยอะรถเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ โปรโมชั่นคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า ดุดันมากๆเลยนะคะ ออกรถ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจองออนไลน์ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป พูดมาโปรโมชั่นในในรถดีกว่าเนาะ สตาร์ทเครื่องไว้ และคันนี้บอกเลยว่าไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อยมีคอมเมนต์เข้ามาไหม คันนี้นะลูกค้าด้านหน้าให้ดูแอร์ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยสี่มุมของเขานะ มิซูบอกเลยว่าเย็นจริงขึ้นมาต้องเอาผ้าห่มมาด้วยนะลูกค้าไม่งั้นหนาวนะคะ <laughs> หนาวนะปากคือสั่นเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นพวกคอนโซลของเขานะ ลูกค้าก็จะเป็นพวกวิทยุ เอฟ เอ็ม อะไรอย่างนี้นะ สามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะ นี่ไฟพามาตรงนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์กระเปียกระปุกเนาะลูกค้าเกียร์ manual เกียร์ธรรมดาค่ะ นี่เลยนะคะ ขับง่ายเร็วแรงทะลุมิติกันไปเลยนะคะ อ่ะคันนี้ให้พี่ตากล้องดูหน่อยว่าไมล์สี่หมื่นจริงๆไหมให้ดูเลยบอกเลยว่าไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไม่มีกอไมล์นะลูกค้านะ ไม่มีกอไมล์ที่กฤษดาแน่นอนนะคะ ที่ Kitsadagoodcar บอกเลยว่าคัดสรรแต่รถดีๆนะคะ รถสวยๆเข้ามาให้แล้วนะคะ รถมากกว่า เจ็ดร้อย คันนะคะ ลูกค้าไม่ใช่มีแค่กระบะนะอ่ะโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าในเดือนสิงหาคมนี้นะ ใกล้จะหมดโปรแล้วนะ ลูกค้าวันนี้อ่าหมดโปรวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานะคะ จองออนไลน์หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ออกรถใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ มีลูกค้าออกได้จริงไปแล้วนะ หลายเคสเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะ ออกรถโดยไม่ใช้เงินนะคะ เหลือเงินกลับบ้านด้วยซ้ำนะ ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นนะลูกค้าก็คือจะเป็นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ หก เดือนหรือ สิบสอง เดือนนะคะ ลูกค้า โปรช่วยผ่อนแล้วก็ขับฟรีถึงปีหน้า ออกรถวันนี้ลูกค้าไปไปผ่อนอีกทีนะคะ ปีหน้าเลยนะ โปรช่วยผ่อนนะคะ แล้วก็มีเติมน้ำมันให้เต็มถังอีกวันรับรถ โอ้โห โปรคุ้มมากเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่ากว้างไหมเนาะ ว่านั่งสบายไหมนะคะ เป็นแคปแต่ว่าด้านหลังบอกเลยก็กว้างเหมือนกันนะ มิซูนะ รถสวย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง อันนี้เนี่ยอ่ะเป็น เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆกันเนาะ นี่ด้านหลังก็ใหม่หมดนะลูกค้า เป็นเบาะเดิมนะคะ เบาะเดิมจากศูนย์ไม่เคยหุ้มเบาะใหม่นะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวพับลงก่อน อ่ะโอเค อ่ะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เบาะนุ่มมากเลยข้างหลังนะ อ่ะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นั่งได้สามคนนะ นั่งได้สามคนนะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพลอยนะ <laughs> อ่ะเป็นยังไง เล็กไหม <laughs> อ่ะมีคอมเมนต์เข้ามานะคะ ออกรถใช้เงินเท่าไหร่ครับ ออกรถใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะลูกค้า ต่างจังหวัดออกได้ไหมครับ ออกได้ค่ะ บอกเลยว่าต่างจังหวัดสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ อ่า ลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้ จองเข้ามานะพลอยส่งไฟแนนซ์ให้ต่างจังหวัดนะคะ ผลอนุมัติพลอยส่งมอบรถให้อีก คือไม่มีอะไรสะดวกสบายเท่านี้อีกแล้วนะ ส่งมอบทั่ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แล้วก็มีไฟแนนซ์เซ็นทั่ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ อ่ะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับค่าใช้จ่ายไม่มีค่ะค่าใช้จ่ายมีแค่จองรถ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ นี่จ้ะอาจารย์สนองสวัสดีจ้ะวันหยุดก็ยังทำงานขยันจังครับใช่ค่ะโชว์รูมเปิดทุกวันนะคะลูกค้าไม่มีวันหยุดนะคะบอกเลยนะคะที่ร้านเซลล์ทำงานทุกวันนั่งทุกวันนะคะใครสะดวกวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาได้เลยวันหยุดนะคะตะเลิกก็มาได้เลยนะคะที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะมาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ อ่ะคันนี้ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนได้แปดสิบสี่งวดนะ นี่เลยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านให้พี่ตากล้องดูไม่สี่หมื่นแท้ๆบอกเลยว่าจุกๆเลยนะคะคันนี้นะ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะแอร์ฉ่ำมากนะคะภายในผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าไม่ใช้เงินออกรถเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าฐานเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกรถคันนี้ได้แล้วนะคะเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย อ่ามีคอมเมนต์เข้ามาอีกไหมเอ่ยคอยดูคอมเมนต์สักครู่นะคะแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะคะใช่ป่ะวันนี้วันอาทิตย์นะใช่ค่ะพี่วันอาทิตย์ก็ยังทำงานนะคะทำทุกวันนะคะลูกค้าทำทุกวันเลยร้านไม่มีวันหยุดนะคะที่โชว์รูมกฤษฎาไม่มีวันหยุดเลยนะเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะคะอ่ะมาต่อด้วยอีกคันหนึ่ง คันนี้นะคะลูกค้าจะเป็น Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบสาม ตัว จี แอล เอ็กซ์ เหมือนกันนะคะลูกค้าตัวนี้กระจังหน้าใหม่มาเลยนะคันนี้บอกเลยว่าผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเท่านั้นเองนะ ห้าถึงหกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะปี สองพันสิบสาม นะลูกค้าราคาเบามากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่าคันนี้ได้อะไรบ้างคันนี้บอกเลยว่าหน้าใหม่เป็นสี่ประตูด้วยนะลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เป็นสี่ประตูด้วยนะคะ นี่เลยอ่ะคันนี้ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลค่ะลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นผ่อนได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างดีกว่าคันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะคะคันนี้มีแม็กมาให้สี่ล้อนะลูกค้าสวยๆเลยนะคะสายซิ่งห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้มีแม็กมาให้นะคะเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะลูกค้าเป็นสี่ประตูด้วยนะคะอ่ะด้านอ่ะดูไฟก่อนคันนี้นะเก๋มากเลยนะคะตัวนี้ก็จะมีเป็น เป็นกระจกนะคะกระจกโครเมียมให้นะคะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้ามจับก็ด้ามจับประตูก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ อ่ะแล้วก็จะมีเป็นกันสาดมาให้นะคะลูกค้า กันสาด <laughs> พูดถูกแล้วใช่ไหมกันสาดมาให้ของแท้จากศูนย์ไตจากศูนย์มิตซูเลยนะคะ นี่เลยใส่แม็กมาสี่ล้อสวยๆเลยแล้วที่สำคัญบอกเลยว่าคันนี้ ใหม่คันนี้ รับรับรถไปนะลูกค้าแถมอันนี้ไปให้ด้วยผ้ายาง นี่จะเป็นผ้ายางแบบนี้ ติดให้นะคะ เวลาลูกค้าบรรทุกของหรือว่าขนของอะไรอย่างนี้เนาะไม่ปลิว ไม่ปลิวด้วยไม่เปียกด้วยนะคะ มีผ้ายางให้อย่างนี้ อันนี้มันฝุ่นมันเกาะนิดนึงนะ พอดีว่าฝนตกนะคะ ลูกค้า ฝนตกนิดนึงนะคะ นี่เลยจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็นี่เลย ใส่มานี่มาให้แล้วนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ค่ะ จัดเต็มได้นะคะ ลูกค้า ฐานเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ มาได้เลยนะคะ มาหาเซลล์พลอยได้เลยนะคะ คันนี้เป็นกระจังหน้าใหม่ด้วย แล้วก็กระบะไฟท้ายก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะคะ รุ่นใหม่ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ ลูกค้าว่านี้จะสวยแค่ไหนนะ อ่า เดี๋ยว สตาร์ท โอเค อ่า
ซิ่งนี่มา
คันนี้เป็นรถซิ่งนะลูกค้า ลืมบอกนะคะ ลืมแจ้งขอโทษทีนะ อ่ะ คันนี้เป็นกระบะแต่งซิ่งนะลูกค้า เป็นไฟ อ่ะเขาเรียกนะ เป็นท่อ ท่อดัง ท่อประมาณนี้นะ อ่า อ่า สายซิ่งปะเนี่ย ใช่ โอเค ค่ะ อ่ะสำหรับคันนี้ลูกค้า Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ด้านหน้าของเขาให้ดูเลยนะคะ มีเก๊ะเก็บของนะ ตรงนี้ก็ใส่ของได้
อันนี้เพิ่งมายังไม่ได้บิว
ค่ะ คันนี้นะลูกค้าบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึง สาม วันเองนะลูกค้าเอามาจอดไว้นะ ยังไม่ได้บิวรถเลยเนื่องจากช่วงสิ้นเดือนนะคะ จะมีรถที่กำลังจะปล่อยรอบิวเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นคิวช่วงต้นเดือนเนาะอ่ะด้านหน้านะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะมาเก๋ๆก็จะมีเป็นที่ใส่ของไอช่วงนี้นะบงบัตรอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถใส่ได้เลยนะ นี่ก็จะมีตัวปรับแอร์ปรับอุณหภูมิแอร์อย่างนี้นะคะ อ่ะไฟเลี้ยวเลี้ยวทำไมล่ะอ่ะอ่ะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นพวกวิทยุมาให้อย่างนี้นะลูกค้าสามารถเปิดใช้งานได้นะคะ
นี่
นี่เลยนะคะ เป็นคันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะ เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะคะ อ่ะ
ได้บอกผ้า
ได้เบาะผ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสี two-tone เลยดูนะคะ เป็นเบาะผ้ามีรูระบายอากาศนะลูกค้าเวลานั่งจะไม่รู้สึกร้อนเลยนะ
ย้ำอีกทีหนึ่ง
นี่เลยนะคะ
อันนี้ยังไม่ได้บิว
อ่ะคันนี้ยังไม่ได้บิวนะลูกค้านี่เลยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราฟอกฟอกก่อน ถ้า
คือมาสภาพเนี้ยถือว่าใหม่มากนะลูกค้าคันนี้เป็นรถบ้านออกห้างป้ายแดงมานะคะ เจ้าของเอามา turn รถคันใหม่ไปนะ เอามา turn รถปีที่ปีใหม่กว่าเนาะไปนะคะ เจ้าของดูแลดีมากเลยพรมเพิ่มเขาก็ปูไว้อย่างดีเลยนะคะคันนี้ยังไม่ได้บิวนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้บิวนะ นี่บอกก็จะมีเปื้อนนิดนึงไม่เป็นไรเนาะเป็นฝุ่นนะคะ
เดี๋ยวฟอกให้ เดี๋ยวเราถ้าเรา
ถ้าใครชอบคันนี้หรือว่าสนใจคันนี้นะคะ พอไอเข้ามาเนี่ยพลอยฟอกฟอกให้ทั้งคันเลยนะ
ขาวจั๊วนะ
ขาวจั๊วเหมือนเซลล์
ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
<laughs> ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้เป็นสี่ประตูนะลูกค้า คันนี้เป็นสี่ประตูนะหูดูเสียงท่อคือดังมาก ได้ยินเสียงท่อแล้วอยากขึ้นรถเลย อ่ะด้านหลังก็จะกว้างสะดวกสบายนะ นี่เลยนั่งประมาณนั่งได้สามคนนะลูกค้าแล้วก็จะมีตรงนี้เดี๋ยว ดึงไงนะเดี๋ยวนึง ดึงได้ไหมอ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะคันนี้นะคะลูกค้าย้ำกันอีกทีหนึ่ง Mitsubishi Triton นะคะปี สองพันสิบสาม ราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์น้อยมากแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะลูกค้าติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วนะคันนี้นะคะท่อดังด้วยนะสำหรับลูกค้าที่เป็นสายซิ่งอย่างนี้เนาะรับรถไปไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะแค่ทำความสะอาด ก็ใช้ได้แล้วเนาะคันนี้แค่ทำความสะอาดขัดสีนิดหน่อยนะลูกค้าเป็นรถใหม่ได้เลยนะคะให้ดูเนี่ยดูช่วงข้างหน้าตรงที่บังแดดนะคะเขายังไม่ได้แกะเลยแล้วบอกเลยว่าไมล์เก้าหมื่นกิโลแท้ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะ คันนี้นะผ่อนเท่าไหร่ครับคันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดานะเป็นเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้งสี่ด้านเลยนะคะ อ่ามีคอมเมนต์เข้ามาอีกไหมเอ่ย อายุงานสี่เดือนออกได้ไหมครับอายุงานสี่เดือนสามารถออกได้แล้วนะคะเผื่อใครบางคนยังไม่รู้เนาะว่าอุ๊ยเป็นเต็นท์ใหญ่นะคะจะออกยากไหมเนาะอายุงานต้องเกินปีไหมอะไรอย่างนี้เนาะพลอยแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะลูกค้าว่าอายุงานสี่เดือนเครดิตหนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้แล้วนะคะใช้เงินออกรถ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะสเต็ปพลอยเลยนะคะ อ่ะ อยากเห็นเครื่องเลยครับอาจารย์สนองได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยเปิดเครื่องให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าเนาะ
ดับเครื่องก่อน
เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเอาล็อกตัวเองซะละ อ่ะ อ่ะ
เครื่องเครื่องเราล็อก
รถล็อก
ดับดับเครื่องก่อนดับเครื่อง
อ่ะเดี๋ยวพลอยดับเครื่องก่อนนะคะ อ่า อุ๊ยรถเย็นมากเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะให้อาจารย์สนองดูเครื่องยนต์หน่อยดีกว่านะคะคันนี้ นี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววางกุญแจก่อนนะ
เด็กแนว ฟังเด็กเด็กแนว ฟังเด็ก
อ่ะเออเหรอ อ่ะ
นี่เครื่อง
คันนี้ลูกค้าบอกเลยว่าเครื่องเดิมๆเลยนะคะ
เครื่องแห้งๆ
เครื่องแห้งๆอย่างนี้เลยนะไม่มีเยิ้มนะลูกค้าบอกเลยรถที่กฤษดา นะ อ่ะ คันนี้นะนี่เลยขนาดยังไม่ได้บิ้วลูกค้าให้ดูเลยนะ
ท่ออย่างเดียว อืม
ว่ารถเดิมๆใส่แค่ท่อแค่เสียงอย่างเดียวเท่านั้นนะลูกค้าไม่เคยลงไปแข่งสนามอะไรอย่างนี้เลยเนาะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีชนหนักพลิกคว่ำอะไรอย่างนี้มาไหมนะคะคันนี้เจ้าของเก่าเป็นคนมีอายุแล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะเรื่องชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไม่มีนะสำหรับคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม Mitsubishi Triton ค่ะเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล Common Rail นะคะลูกค้า อืมคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้รถสี่ประตูไปใช้นะ แล้วฟรีดาวน์ด้วย หรือลูกค้าท่านไหนสะดวกดาวน์นะ ก็จะลดค่างวดไปอีกนะคะ แล้วแต่ลูกค้าที่สะดวกเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ คุณพี่ อ่ะ อาจารย์สนองอาจารย์สนองเห็นเครื่องหรือยังเอ่ย ให้อาจารย์สนองดูเครื่องหน่อยนะคะ
สนองดูเครื่องนี้จานสนองเป็นไงบ้าง
จ้ะ ไววิทคุณไววิทนะคะ ทักครับมีฟอร์ดแนะนำไหมฟอร์ดมีค่ะลูกค้า มีทั้งเก๋งกระบะ อ่า หัวเดี่ยว ตู้ทึบนะคะ หรือจะเป็น อ่า เป็นรถ เอส ยู วี ก็มีนะคะ มีทั้งสี่อย่างเลยลูกค้าอยากดูแบบไหนนะคะ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินติดต่อไปนะคะ อ่า คอมเมนต์ขึ้นอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ แชร์ให้แล้วครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่ อ่า วันนี้นะคะ ลูกค้าพลอยพามาแนะนำสองคัน ลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันแรกนะคะจะเป็นมิตซูบิชิ
ไตตัน
Mitsubishi Triton นะคะ ลูกค้า ปี สองพันสิบเก้า สีดำ
ไฟสี่หมื่น
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วอีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นมิตซูไททันเหมือนกันปี สองพันสิบสาม เป็น สี่ ประตูนะคะ เป็นสีเงินอย่างนี้เลย สวยๆเลยนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า อ่า โอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวพลอยปิดอันนี้ก่อนไหม ปิดก่อนนะ เดี๋ยวฝนตกนะลูกค้า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลย เมื่อสักครู่นี้ก็ตกนะ เพิ่งจะหยุดไปเอง อ่า
เพราะว่าพลอยปักตะไคร้ตรงนี้
ไอ้นะคะ
เพราะว่าพลอยปักปักตะไคร้
<laughs> ฝนต้องหยุดเพราะว่าเดี๋ยวค่อยปักตะไคร้ <laughs> ปักไปแล้วอย่าหยุดเลยเห็นไหม
เออ เดี๋ยวน้ำจะท่วมมึงเนี่ย
<laughs> พลอยปักตะไคร้ไปแล้วนะคะ ฝนก็เลยหยุดนะคะ
วนคันนี้ก็มีวนคันนี้
อ่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็น Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์ สี่หมื่น โลนะลูกค้า ผ่อนเพียง เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าราคาดีมากนะคะ ถูกที่สุดในเส้นนี้แล้วนะลูกค้ามาได้เลย กฤษดามีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันนะคะ ลูกค้าพลอยรับรองว่าลูกค้ามายังไงก็จบนะไม่ได้มีแค่คันเดียวสองคันนะ
ส่วนล่าสุดก็มีไตตัน ส่วนล่าสุด
อ่าหรือลูกค้าจะดูเป็นรถโฉมปีใหม่ก็มีนะ ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะลูกค้า
ไตตัน
มีให้เลือกหลายคันนะคะ เป็นไททันนะ อ่า ให้พี่ตากล้องแพนดูรอบๆเต็นท์แล้วหน่อยว่ารถเยอะมากขนาดไหนนะคะ มีทั้งแบรนด์เชฟนะ อีซูซุนะคะ โตโยต้านะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ นี่เลยกระบะเชิงพาณิชย์ก็มีนะลูกค้า หรือจะเป็นด้านรถตู้นะคะ รถตู้ส่วนบุคคลบอกเลยว่าป้ายฟ้าแท้ๆเลยนะคะ ก็มีให้เลือกมากมาย มีตั้งแต่รถอีโคคาร์ตั้งแต่รถเล็กยันรถใหญ่เลยลูกค้าอ่ะค่ะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้รถมือสองดีๆเอาไว้ใช้นะคะมาได้เลยค่ะที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะนี่ลูกค้ามาแล้วช่วงบ่ายนะคะไปดูรถแล้วนะอ่าค่ะแล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเอาไว้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมเห็นลูกค้าแล้วตื่นเต้นไงอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้รถมือสองดีๆเอาไว้ใช้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะหรือ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า แปด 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 เก้า นะคะลูกค้านี่เลยนะนี่ให้ดูเลยเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าเนาะช่วงบ่ายนะอ่ะ
ดูรถทั้งหมดได้ที่
ดูรถทั้งหมดได้ที่
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะคะรถมือสอง ดอท คอม นะคะ
ดูรถมือสอง ดอท คอม
ดูรถมือสอง ดอท คอม นะคะลูกค้ากดเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะมีทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะมีให้เลือกมากมายเลยหรือลูกค้าจะดูเป็นพวกรถตู้บรรทุกอะไรอย่างนี้นะคะมีเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยอ่า เนี่ยอีโคคาร์ก็มีลูกค้าบอกเลยว่ารถมากกว่าเจ็ดร้อยคันนะคะลูกค้ามายังไงก็จบนะฝากไว้ด้วยนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ